ตัวเองอยู่ในสถานะผู้ต้องหา หรือสถานะผู้แบบเสพสุขวะเฮ้ย เอ้า นี่หลงประเด็นไปไกลนะพี่น้อง เหรอ นี่ไง FC คนที่เขาไม่มีฝาบ้านเขาเรียกว่ากำพืชกำพืชพฤติกรรมสันดานมันเริ่มผุดออก ในแต่ละวี่แต่ละวันจะเห็น คนเราเนี่ยมันเริ่มจากศูนย์ขึ้นไปถึง100แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันลดลงลดลงลดลง สันดานมันก็จะผุดขึ้นผุดขึ้นชัดเจน พอตัวเองมีอยู่มีกินมีรถขับมีเงินใช้ มีฝาบ้าน สุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายนี่ผมจะบอกให้เลย FC ทุกวันนี้นี่ลบหลู่บุญคุณของคนอื่นนะ เอาพระรูปหนึ่งนี่ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างพญานาคเอามาพูดเล่นเหมือนกับเพื่อนเลยนะ อาศัยโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลร้องไห้เป็นวันๆบอกว่าคิดถึงหลานเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็โอนเงินมาให้โอ้ตายแล้วพอพระเอกนางเอกเขาคิดถึงหลานน่ะโอ้ยพ่อแม่เขายังไม่คิดถึงเขาจะไม่ร้องไห้เลยโอนที่ โอนเลยโอนเลยพวกเราโอนเลยโอนเลยคนละ500คนละพันคนละหมื่นคนละแสนโอนไปเลยเขาคิดถึงหลาน ปฏิโท เขาถูกใส่ร้ายไอ้พวกเราต้องโอนเงินไปช่วยเขาต้องโอนเงินไปช่วยเขาผมถามหน่อยเงินที่พวกคุณโอนมาเนี่ย เขาไปทำอะไรพอแล้วครับผมชาบูจิ ไม่ชาบูจิก็โออิชิไม่โออิชิก็เนี่ยนะยาโยอิ บยาโยอิก็เนี่ยซีไอ้ละเอ็มคงเอ็มเคก็ว่ากันไปแดกรู้อยู่ฟรีกันพี่น้องสบายใจเลยว่าโอ้ยตายแล้วใครนะโอนเงินมาให้ใช้สบายใจจังเลย เมนบ่ล่ะนี่มองคนฉันมองคนเป็นควายได้อย่างไรวะ ตายแล้วฉันโอนเงินให้เขากี่หมื่นกี่แสนน่ะฉันยังไม่รู้แล้วอ๋อคนนี้คือเขาทำแบบนี้เหรอเขาทำแบบนี้กับเด็กเหรอ เหรอ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่กูจะหัวเราะทั้งวันเลยนะไม่ใช่เป็นบ้านะกูแม่งก็สะใจนะเนี่ย <laughs> อิจฉาเปล่า บอ <laughs> ไม่อิจฉาเลย